Altis 2012 ตัวนี้จอดไม่เย็นปัญหา control วาล์วไม่ดี
โอ้ไม่เคยเป่าดัง
control วาล์วไม่ค่อยดีนะตัวนี้ ขึ้นเกิน 40 control วาล์วไม่ดี รถวิ่งไป 189,595 กิโล
บอกเครื่องอะไรบ้า
Altis 2012 วิ่งเย็นจอดไม่เย็น control วาล์วไม่ดี ใช้กันอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีรูหายใจเลยนะ โอ้ย ใช้แบบไม่ดูแลเลยครับเนี่ย ฟิลเตอร์ถอดมาก็ ตันสนิท ฟิลเตอร์ถอดมาตันสนิท ไม่มีลมหายใจเลย น้ำมันคอมหมดอายุ ของใหม่ต้องใส่แบบนี้ครับเดนโซ่ อันนี้น้ำมันเหลือง น้ำมันเหลืองเนี่ยเหลืองหอย หมดอายุ น้ำมันหมดอายุมาแล้วก็สิก็ดำ น้ำมันเหลือง ตัวใหม่จะใส่เข้าไปแล้วทีนี้ control ใหม่นะครับ control ใหม่ ใส่แล้ว โอเค ทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาดที่แล้ว ล้างทำความสะอาดแล้ว เติมน้ำมันความเรียบร้อยใส่ control มาเรียบร้อย เติมน้ำมันความเรียบร้อยใส่ control มาเรียบร้อยนี่ใส่ในรถแล้วทีนี้2012นี่เปลี่ยนวาล์ว ล้างแผง เปลี่ยนไดเออร์ขับถ่ายเปลี่ยน control มาใหม่ อันนี้จะใส่คอมแล้วครับ นี่แผงล้างแล้วรอใส่ ล้างแล้วรับรอยรอใส่อย่างเดียว โอเคมาน้ำก็ส่งผมแล้วครับ
เป่าให้แล้วนะครับ
ความสะอาดมาน้ำน้ำเป่าให้แล้ว ทำความสะอาดให้แล้วจะใส่แผงแล้วทีนี้ คอมเพรสเซอร์ใส่เรียบร้อยวาล์วใส่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะใส่แผงแล้วทีนี้แผงมาแล้วกำลังประกอบใส่คานกลาง ทุกอย่างใส่เข้าไปแล้ว กำลังใส่ ฝาล็อก ฝากระโปรง ทำอยู่ สตาร์ทเครื่องเปลี่ยนยางแล้ว ลองดู แล้วยาเต็มแล้ว นี่ลง8แล้วครับลง8ได้นี่8 8 8โอเคแล้ว8 องศา อันนี้8 องศาแล้ว ลง 6.8